Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา keyboard เรื่องการปฏิบัติ keyboard เพลง London Bridge is Falling Down มือขวาครั้งที่ สอง กันนะครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิชา keyboard นะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเรียน keyboard นะครับมาสเตอร์จะให้ทบทวนการฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชา keyboard นะครับ การฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นมีประโยชน์อย่างไร เรามาดูกันนะครับ หนึ่ง ทำให้นักเรียนรู้จักตัวโน้ต สอง ทำให้นักเรียนอ่านโน้ตได้อย่างคล่อง สาม ทำให้นักเรียนเขียนตัวโน้ตได้อย่างถูกต้อง ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกอ่านโน้ตโดยใช้นิ้วมือทั้งห้านิ้วในการฝึกอ่านโน้ตนะครับอ่าเราจะฝึกอ่านกันยังไงครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียน show your left hand แล้วหันหน้ามือเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ มือซ้ายนะครับอ่าอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้นักเรียน show your left hand มือซ้ายขึ้นมา หันหน้ามือเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ นักเรียนอ่ะให้นักเรียนนะครับ จินตนาการว่านิ้วมือทั้งห้านิ้วนะครับ เราจะแทนบรรทัดห้าเส้นนะครับอ่าเราจะแทนบรรทัดห้าเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่งก็คือนิ้วก้อยนะครับ เส้นที่สองนิ้วนาง เส้นที่สามนิ้วกลาง เส้นที่สี่นิ้วชี้ เส้นที่ห้านิ้วโป้งนะครับ one more time นะครับ เส้นที่หนึ่งนิ้วก้อย เส้นที่สองนิ้วนาง เส้นที่สามนิ้วกลาง เส้นที่สี่นิ้วชี้ และเส้นที่ห้านิ้วโป้งนะครับ สูตรนะครับจะมีด้วยกันสองสูตรนะครับ ก็คือโน้ตทับเส้นนะครับ กับโน้ตระหว่างเส้นหรือในช่องนะครับอ่าอีกหนึ่งรอบนะครับ สูตรจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะครับ ก็จะมีโน้ตทับเส้นนะครับ ทั้งห้าเส้น แล้วก็โน้ตที่อยู่ในช่องนะครับ หรือระหว่างเส้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีโน้ตอะไรบ้าง สูตรแรกเลยนะครับ โน้ตทับเส้น สูตรที่หนึ่งนะครับ โน้ตทับเส้น มีตัวเส้นที่หนึ่งมี เส้นที่สองโน้ตตัวซอน เส้นที่สามโน้ตตัว ที เส้นที่สี่โน้ตตัว
เร เส้นที่ห้าโน้ตตัว ฟา one more time นะครับ เส้นที่หนึ่ง มี เส้นที่สองซอน เส้นที่สามที เส้นที่สี่ เร และเส้นที่ห้า ฟา นะครับ รวมกันนะครับ มี ซอน ที เร และ ฟา นะครับ นักเรียน อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูสูตรที่สองกันนะครับ นักเรียน เริ่มจากช่องที่หนึ่งเลยนะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งนะครับ โน้ตตัว ฟา ช่องที่สอง ลา ช่องที่สาม โด ช่องที่สี่ มี one more time นะครับ ช่องที่หนึ่ง ฟา ช่องที่สอง ลา ช่องที่สาม โด ช่องที่สี่ มี อ่ะ รวมกันนะครับ ฟา ลา โด และ มี one more time ครับ ฟา ลา โด และ มี นะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับ นักเรียนลองพูดดูนะครับว่าโน้ตทับเส้นและโน้ตระหว่างเส้นหรือในช่องมีโน้ตอะไรบ้างนะครับอ่ะ นักเรียนลองพูดเองเลยครับ one two three ต่อไปนะครับ โน้ตในช่องหรือระหว่างเส้นนะครับ เก่งมากครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองพูดตามกับมาสเตอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ สูตรแรกนะครับ โน้ตทับเส้นนะครับ มี ซอน ที เร ฟา สูตรที่สองนะครับ โน้ตระหว่างเส้นหรือโน้ตในช่องนะครับ ฟา ลา โด และ มี very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ มาสเตอร์จะลองใช้ฝาน้ำนะครับ เปรียบเสมือนว่าแทนตัวโน้ตนะครับ บรรทัดห้าเส้นขึ้นมาเลยครับนักเรียน ตัวโน้ตนะครับ สมมุติว่า อยู่เส้นที่สองนะครับ คือโน้ตตัวอะไรครับ เดี๋ยวเรามาหากันนะครับ นักเรียนใช้สูตรที่เท่าไหร่ครับนักเรียน ทับเส้นสูตรที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาหากันเลย เส้นที่สองคือโน้ต ชื่อว่าอะไรนะครับอ่ะ มี ซอน ที เร ฟา เส้นที่สองนะครับ มี ซอน ก็คือโน้ตตัว ซอนนั่นเอง ต่อไปนะครับ ตัวโน้ตมาอยู่เส้นที่ สามนะครับ เส้นที่สาม มีชื่อโน้ตว่าอะไรครับนักเรียน อ่าเดี๋ยวเราลองมาหากันใช้สูตรที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ มี ซอน ที เร ฟา เส้นที่สามนะครับ มี ซอน ที คือโน้ตตัว ที นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในช่องกันบ้างหรือระหว่างเส้นนะครับสมมุติว่าอยู่ ช่องที่หนึ่งอ่าช่องที่หนึ่งตัวโน้ตอยู่ช่องที่หนึ่งอ่ามีชื่อว่าอะไร นะครับอ่าเรามาหากันเลย ในช่องสูตรที่สองใช่ไหมครับอ่ะ ฟา ลา โด มีช่องที่หนึ่ง ฟา ก็คือมีชื่อโน้ตว่า ฟานะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนักเรียน สมมุติว่าตัวโน้ตมาอยู่เส้นช่องที่ สามนะครับอ่ะช่องที่สามนะครับตัวโน้ตอ่ะเรามาหากันครับนักเรียน เรามาลองหากันนะครับ ฟา ลา โด มีช่องที่สามนะครับฟา ลา โด ชื่อว่าโน้ตตัว โดนะครับ เก่งมากเลยครับนักเรียน
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้งที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับสองนิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน
ต่อไปนะครับเรามาเข้าสู่บทเรียนในหนังสือ Keyboard Exercise Book ทู กันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาฝึกปฏิบัติ keyboard เพลง London Bridge is Falling Down นะครับกุญแจซอนบรรทัดที่สองห้องที่สามถึงกุญแจซอนบรรทัดที่สามนะครับเราจะฝึกทีละ สองห้องนะครับนักเรียนช้าๆนะครับ เราไปดูกุญแจซอนบรรทัดที่สองห้องที่สามกันเลยครับนักเรียน เราจะอ่านโน้ตกันก่อนนะครับตัวแรกนะครับ ซอน ลาซอน ฟา
One more time นะครับ ซอน ลา ซอน ฟา เดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันดูนะครับนักเรียน เหมือนเดิมนะครับ วิธีการวางมือ right hand นะครับ มือขวาวางไว้ที่ two black key คู่ที่สามนะครับนักเรียน two black key คู่ที่สาม วางอย่างนี้เลยนะครับ นิ้วนางเราจะกดตัวซอนนะครับ นิ้วก้อยอยู่ที่ตัวลา นิ้วโป้งเราจะอยู่ที่ตัวเลนะครับ จะไม่อยู่ที่ตัวโดนะครับ ให้นักเรียนขยับขึ้นมาหนึ่งช่องนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วนะครับ นักเรียน เรามาเริ่มใส่ทำนองกันเลยนะครับ one two three ซอนลาซอนฟา one more time ซอนลาซอนฟา very good ครับ ต่อไปนะครับนักเรียนห้องที่ ห้า และ หก นะครับ ห้องที่ ห้า และ หก เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะครับ ห้องที่ ห้า นะครับ มี ฟา ห้องที่ หก ซอน one more time นะครับ มี ฟา ซอน เดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันนะครับ one two three มีฟาซอน one more time one two three มีฟาซอน very good มากครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปฏิบัติตั้งแต่ห้องที่สามถึงห้องที่หกกันเลยนะครับนักเรียนนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย one two three ซอนลาซอนฟามีฟาซอน very good ครับ one more time เวลานักเรียนปฏิบัติให้นักเรียนร้องโน้ตไปด้วยนะครับมาสเตอร์จะมีคะแนนในส่วนนี้ด้วยนะครับนักเรียน เวลาปฏิบัติให้ร้องโน้ตแบบมาสเตอร์ด้วยนะครับ one two three ซอนลาซอนฟามีฟาซอนเยี่ยมมากครับ good job ต่อไปนะครับนักเรียน กุญแจซอนบรรทัดที่สามใช่ไหมครับอ่าตัวแรกเลยนะครับของบรรทัดที่สามคือตัวเลใช่ไหมครับเลปกติเราจะใช้นิ้วโป้งกดใช่ไหมครับอ่าตอนนี้เราเปลี่ยนนะครับให้นักเรียนเอานิ้วชี้เลื่อนมากดตัวเล
อ่าแบบนี้นะครับ ปกติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ นิ้วโป้งอยู่ที่ตัวเลใช่ไหมครับ อ่าแต่เราจะขยับนิ้วชี้มากด ขยับทั้งห้านิ้วเลย เอานิ้วชี้มาอยู่ที่ตัวเล เล แบบนี้นะครับ ต่อไปห้องที่สองนะครับ ตัวซอนใช่ไหมครับอ่ะก็จะอยู่ที่นิ้วก้อยพอดีเลย ซอน อ่า one more time นะครับ เล ซอน อ่าเดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันนะครับนักเรียน one two three เล ซอน one more time one two three เล ซอน very good ครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราจะปฏิบัติตั้งแต่กุญแจซอนบรรทัดที่สองห้องที่สามนะครับ ถึงกุญแจซอนบรรทัดที่สามห้องที่สองเลยนะครับ อ่ะขยับนิ้วกลับมานะครับ นิ้วนางอยู่ที่ตัวซอน นิ้วโป้งอยู่ที่ตัวเลนะครับ อ่ะพร้อมกัน one two three ซอนลาซอนฟามีฟาซอนขยับ เลสองสามซอนสองสามแบบนี้นะครับนักเรียน เดี๋ยวมาสเตอร์จะกดให้ดูอีกครั้งนะครับ one more time one two three ซอนลาซอนฟามีฟาซอนเลื่อนนิ้วมาเลซอน very good ครับ ต่อไปนะครับห้องที่สามและสี่นะครับสองห้องสุดท้ายแล้วนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ตัวแรกเลยมีใช่ไหมครับอ่ะมี ต่อไปตัว โด ตัวโดนักเรียนต้องกด ค้างไว้ห้าจังหวะนะครับนักเรียนตัวโด อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองดู one two three มีโด ครบห้าจังหวะแล้วก็ค่อยยกนิ้วขึ้นนะครับ one more time มีโดสองสามสี่ห้า ต่อไปนะครับเราจะกด ตั้งแต่กุญแจซอนบรรทัดที่สองห้องที่สามถึงกุญแจซอนบรรทัดที่สามเลยนะครับ ทำยังไงครับนักเรียนขยับนิ้วกลับมาก่อนนะครับ พร้อมกัน one two three ซอนลาซอนฟามีฟาซอน ขยับเล ซอล มีโด One more time. One two three. ซอล ลาซอล ฟามี ฟาซอล เร ซอล มีโด เก่งมากครับ รอบสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ลองกดเองนะครับ One two three. Very good มากครับ นักเรียนเก่งมากๆเลย
ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ฝึกร้องโน้ตจนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการปฏิบัติ keyboard โดยการใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นะครับ เพลง London Bridge is Falling Down นะครับนักเรียน เมื่อนักเรียนเปิดเข้ามาหน้าแอปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่มาสเตอร์สอนไปให้นักเรียนวางมือขวาไว้ที่ two black key คู่ที่สามใช่ไหมครับอ่าในแอปก็จะมีนะครับรูปคีย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตัวโดเขาจะมีบอกก็คือตัว C ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเลข two black key คู่ที่สามนะครับ จะอยู่ในแอปนะครับจะเป็น C แล้วก็เลขสี่นะครับ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ two black key คู่ที่สามคือตัว C แล้วก็เลขสี่ นักเรียนหาตัว C แล้วก็เลขสี่นะครับอ่ะก็คือตัวโด เร มี ฟา ซอล ลา นะครับ เสียงจะเหมือนใน keyboard เลยนะครับ นักเรียนอ่ะแล้วก็วางมือแบบที่มาสเตอร์สอนไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์จะกดให้ดูนะครับนักเรียนอ่ะ one two three ซอลลาซอลฟามีฟาซอล เรซอล มีโด แบบนี้นะครับนักเรียน มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ keyboard เพลง London Bridge is Falling Down กุญแจซอลบรรทัดที่ สอง ห้องที่ สาม ถึงบรรทัดที่ สาม นะครับ แล้วถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งนะครับนักเรียน เดี๋ยวมาสเตอร์จะขึ้นรูปโน้ตและกรอบสีแดงไว้ให้นะครับ